กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง iWave Gamer นะฮะ วันนี้เนี่ย เราจะมาอยู่กันในเกม Chicken Gun Rooster Rudy เดี๋ยวจะมาบังทำไม เฮ้ย เดี๋ยวมีคนไทยด้วยนี่หว่า ว้าว เออหวัดดีหวัดดี โอเค โอเคหวัดดีเนาะ โอเคนะ เนี่ยไปดูคนชื่อฟิลกับชิโนบุ หนูดี ไป พวกเรา เตรียมตัวนะ โอเคนะ ไป ไปเร็ว ไป มาเร็ว มา มา เฮ้ย เล่นครั้งแรก เพิ่งเจอคนไทย โอ้ เฮ้ย เล่นปืนเลเซอร์เลย ปืนพลังแสง เกิดไหนนี่ อึ๊บ เฮ้ย เล่นงี้เหรอ ก็ดีนะ ระวัง ระวัง อยู่ไหน เรียบร้อย รถใครเนี่ย ยิงระเบิดเลย ตูม พิมพ์บอกก่อน ระวังนะ ไป เอ้ย เดี๋ยว มันแอดไม่ได้ เกมนี้มันไม่ใช่ Roblox ตาย ว้า อู้ ว้าว อะไรยากแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เลยดีกว่า ดักตรงนี้เลย สวัสดีครับ อู้ แมว อู้ ระวังเด้อ โอเคนะ ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ บินได้ เราไม่เล่นมังกรนะ เราจะไม่เล่นมังกร เราจะเล่นเป็นช้าง พญาช้างสาร ตุช มีคนดักอยู่ตรงนี้ นี่ด้วย ดักอยู่หรือเปล่า นั่นไง ใช่ด้วย นายใช้แค่มีดเหรอ ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย เอ๊ะ ไม่ เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย ได้ รอหน่อย เรียบร้อย เราสี่เรียบร้อย ไป ขึ้นมังกร โอ้โห เราขึ้นอย่างนี้เลย แล้วเราก็เสกของมา เสกมา เราสามารถยืนบนนี้ได้ครับ ว้าว แบบนี้เงียบๆแฮะ ไม่ค่อยมีคนมา ขณะนี้เราได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้ว คนก็จะเยอะเป็นพิเศษเลย แมปเมื่อกี้เป็นคนไทย2คน รู้สึกเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันชอบอยู่กันตรงนั้น เราจะต้องทำการคิวพวกมัน เราต้องค่อยๆหลบ ฮัลโหล สวัสดี เฮ้ย นายใครเนี่ย แล้วดูชื่อมันดิ ชื่อมัน กระโดดเล่นนะกันใช่ไหม ได้ ซื้อเกาะมา มา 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 โอ้ย เกือบ เฮ้ย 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 เรียบร้อย อะ พัสดุอะไรเนี่ย มันอยู่ข้างหลัง ไปต่อ ดึง เฮ้ย ว่าไงเพื่อน อึ๊บ เอาละ ฉันมาที่นี่เพื่อปราบพวกแกไอ้ไก่ เฮ้ โอ้กระสุนหมด ยิงใคร เดี๋ยว หายาก่อน แถวนี้น่าจะมียา ดูเข้าปุ๊บ แล้วก่อย เอาละตอนนี้อยู่ไหน เอ้า ว้าว นอนได้ด้วย หยิบได้ไหมเนี่ย ว้าว หยิบไปด้วย ปึ๊บ นอนอย่างนี้ แล้วเราก็ไปโผล่หลังค่ะ โอ้ ว่าไงนาย หาเราไม่เจอละ อ้าว โอ้ ดีเหมือนกันนะนี่ เอาจริงๆแบบนี้ก็โคตรสนุกเลย วันนี้เราเล่นหลายแมปมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าแมปอันไหนสนุก เฮ้ย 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 มีคนแอบ ไม่นะ เราไปอยู่ไหน เฮ้ย อะไร แมปนี้แหละเดือดสุด เดือด เดือด เดือดตรงที่ว่าไฟนั่นแหละ โคตรร้อนเลย แมปนี้มันใช้แต่แบบไอ้พวก sniper อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยใช้แบบปืนกลหรืออะไรเงี้ย มันทำให้แบบการแบบยิงนัดเดียวแล้วก็ตายว่าไงเพื่อน อันนี้อ่ะ นอน นอนไปไหน ว่าไง ว่าไง Hey guys ไม่ควรออกไปข้างนอก เราไม่ควรออกไปข้างนอกเลย เอ๊ะ โอ้ ปักกลางหัวเนี่ย โอ้ มีคนเลี้ยงไฟอยู่ข้างบนแต่ไม่ตายหรอก เราควรจะออกไป ดีไหมนะ โอ้ เยอะนะเนี่ย ไปนะ เราควรต้องใช้เพลงนี้ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ไม่ใช่แล้ว เรียบร้อย ไปเร็ว คิวบายโปรโปรตามชื่อหรือเปล่าฮะ สั่งแบนได้นะฮะ เฮ้ยว่าไงโปร โคตรดุเดือดเลยแมปเนี้ย ยังดุเดือด ทั้งไฟ ทั้งลูกปืน เฮ้ยอื้ออื้อเอ้ยเดี๋ยวพวกเดียวกันนี่หว่าอื้อ อื้อยิงใส่เพื่อนแม่งเลยอื้ออื้ออื้อ อื้อ แล้วถ้าเราใช้ปืนไฟ ไปข้างบนล่ะ มันจะเป็นไงมันตายกันไหม แล้วถ้าเราโยนไฟไปข้างบน แล้วก็ อย่างเงี้ย มันไม่น่าจะตายกันหรอกนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่อง iWave Gamer ด้วยฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย ไม่